สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิตปู่วงศ์เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรกต้องบอกว่าเป็นข่าวดีระดับประเทศ ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศตีตีพิมพ์ออกทั่วโลก แสดงความยินดีกับประเทศไทย ด้วยพระปรีชาสามารถโดยแท้ ประเทศไทยผลิตยารักษาโรคมะเร็งได้สำเร็จ เรามาดูเนื้อหา น้อมสำนึกในพระเมตตาและพระอัจฉริยภาพ เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้เผยแพร่ข่าวน่ายินดีว่า ประเทศไทยสามารถพัฒนายารักษาโรคมะเร็ง ชนิดมุ่งมุ่งเป้าในรูปแบบยาเม็ด ซึ่งเป็นตำรับแรกที่ผลิตขึ้นในประเทศไทยได้สำเร็จ โดยเกิดขึ้นจากพระดำริและพระอัจฉริยภาพของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระองค์ทรงมีพระปณิธานแน่วแน่ในการยกระดับการรักษาโรคมะเร็งในประเทศไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้วางแนวทางการวิจัยและพัฒนายาที่มีประสิทธิภาพสูงเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาได้อย่างทั่วถึงโดยไม่เป็นภาระทางค่าใช้จ่ายจนเกินไป ยาอิมคานิบหนึ่งร้อยจึงเป็นผลสำเร็จจากพระดำริอันลึกซึ้งซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พัฒนาขึ้นอย่างเป็นระบบโดยมีตัวยาสำคัญคืออิมาทินิบและได้รับการขึ้นทะเบียนตำรับยาโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงอุทิศพระองค์ในฐานะนักวิทยาศาสตร์และผู้ทรงมีหัวใจเพื่อประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคมะเร็งในประเทศไทยซึ่งจะได้รับประโยชน์อย่างยิ่งจากยานี้ ประเด็นต่อมาปัจจุบันรักษามะเร็งได้หลายวิธีไม่ใช่แค่คีโมอย่างที่เคยเข้าใจกัน เวลาใครสักคนรู้ว่าตัวเองหรือคนในครอบครัวเป็นมะเร็ง ภาพแรกที่หลายคนมักนึกถึงคือต้องทำคีโม เพราะในอดีตการรักษาหลักที่ใช้กันแพร่หลายคือเคมีบำบัดซึ่งแม้จะได้ผลแต่ก็มักมีผลข้างเคียง ค่อนข้างมากเช่นคลื่นไส้อาเจียนผมร่วง ภูมิคุ้มกันต่ำติดเชื้อได้ง่ายแต่ในยุคปัจจุบันการรักษามะเร็งไม่ได้มีแค่ทางเดียวอีกต่อไป แพทย์สามารถเลือกวิธีที่เหมาะสมกับแต่ละคนได้มากขึ้น โดยดูจากชนิดของมะเร็งระยะของโรคสุขภาพของคนไข้และความพร้อมของร่างกายวิธีหลักๆที่ใช้กันมีดังนี้ครับ ประเด็นแรกการผ่าตัด เหมาะกับมะเร็งที่อยู่เฉพาะที่จับตัวเป็นก้อน และยังไม่กระจายไปที่อื่นเช่นมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้มะเร็งต่อมลูกหมากการผ่าตัดช่วยเอาก้อนมะเร็งออกจากร่างกาย โดยตรงและในบางกรณีอาจเป็นการรักษาให้หายขาดได้ ประเด็นต่อมา รังสีรักษา ใช้รังสีพลังงานสูงเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งเฉพาะจุดเช่นมะเร็งสมองมะเร็งศีรษะมะเร็งลำคอหรือในกรณีที่ก้อนเล็กเกินไปหรือผ่าตัดไม่สะดวก ข้อดีคือไม่ต้องเปิดแผลผ่าตัดแต่ก็อาจมีผลข้างเคียงเฉพาะจุดเช่น ผิวหนังไหม้หรือลำคออักเสบขึ้นอยู่กับบริเวณที่รักษา ประเด็นต่อมาเคมีบำบัด เป็นการใช้ยาเข้าไปฆ่าหรือยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งซึ่งมักโตเร็วและแบ่งตัวไว ข้อเสียคือมันไม่ได้แยกแยะระหว่าง เซลล์มะเร็งกับเซลล์ปกติที่โต เร็วเช่นกันเช่นรากผม เซลล์เยื่อบุทางเดินอาหารหรือเม็ดเลือด ทำให้เกิดผลข้างเคียงต่างๆเช่นผมร่วงคลื่นไส้ เม็ดเลือดขาวต่ำอย่างไรก็ตามเคมียังจำเป็นในมะเร็งหลายชนิดโดยเฉพาะกรณีที่มะเร็งกระจายหรือไม่สามารถผ่าตัดได้ ประเด็นต่อมายามุ่งเป้า เป็นวิวัฒนาการใหม่ของการรักษามะเร็งที่ไม่ใช่แค่ ฆ่าเซลล์มะเร็ง แต่ล็อกเป้าไปที่กลไกเฉพาะของมะเร็งตัวอย่างเช่นมะเร็งบางชนิดจะต้องพึ่งพาเอนไซม์หรือโปรตีนบางตัวในการเติบโต และกระจายยามุ่งเป้าจะเข้าไปหยุดการทำงานของสิ่งเหล่านั้นโดยไม่กระทบเซลล์ที่ดีมาก ผลคือได้ผลดี แต่ผลข้างเคียงน้อยกว่าคีโมเช่นไม่ทำให้ผมร่วงไม่กดภูมิคุ้มกัน เท่าคีโมและสามารถกินแบบเม็ดได้ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลยามุ่งเป้าบางตัวเช่นอิมาทินิบ ที่อยู่ในอิอิมคานิบร้อยใช้รักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวบางชนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากจนทำให้คนไข้หลายคนใช้ชีวิตได้อย่างปกติ รักษาแบบกินอย่างเดียวไม่ต้องทำคีโม สาม อิมคานิบร้อยคืออะไรใช้รักษาโรคมะเร็งแบบไหนบ้าง อิมคานิบร้อยเป็นยามุ่งเป้าที่พัฒนาขึ้นโดยทีมไทยซึ่งมีตัวยาสำคัญชื่ออิมาทินิบ ขนาดร้อยมิลลิกรัมจุดเด่นของยานี้คือเข้าไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ซึ่งเป็นตัวที่เซลล์มะเร็งบางชนิดต้องใช้ในการเติบโตและแพร่กระจาย เมื่อไปหยุดกลไกนี้เซลล์มะเร็งก็จะหยุดโตลดการลุกลามทำให้ควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยผลข้างเคียงน้อยกว่าคีโมมากเช่นไม่มีอาการผมร่วง ไม่มีแผลในปาก ไม่คลื่นไส้รุนแรงโรคที่ใช้ยาอิมคานิบร้อยได้แก่ มะเร็งเม็ดเลือดขาวเรื้อรัง มะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันแบบพิเศษ เนื้องอกในระบบทางเดินอาหาร มะเร็งผิวหนังบางชนิดที่พบได้น้อย เหมาะกับผู้ป่วยที่ต้องกินยาต่อเนื่องยาวนานเพื่อควบคุมโรคไม่ให้กำเริบ สี่ ทำไมการผลิตในประเทศจึงสำคัญมาก แต่เดิมยากลุ่มนี้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งมีราคาสูงมากบางคนต้องจ่ายเดือนละหลายหมื่นทำให้คนไข้จำนวนน้อยหยุดการรักษาเพราะสู้ราคาไม่ไหว การที่ไทยผลิตได้เองถือเป็นการปลดล็อกเรื่องต้นทุนและการเข้าถึงยาแท้จริงช่วยให้คนไข้ได้รับยาที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมและยังเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยอีกด้วย ในด้านการพึ่งพาตนเองเรื่องยาไม่ต้องรอหรือนำเข้า ทุกอย่างนอกจากนี้โรงงานที่ผลิตยังได้มาตรฐานและมีการควบคุมคุณภาพโดยหน่วยงานรัฐทำให้มั่นใจได้ว่ายาไทยก็คุณภาพไม่แพ้ของนำเข้าจากต่างประเทศ ห้า ผลดีที่มากกว่าการรักษาคือคุณภาพชีวิตที่กลับมา สิ่งที่ยามุ่งเป้าอย่างอิมคานิบร้อย ให้ได้มากกว่าแค่การควบคุมโรคคือชีวิตที่มีคุณภาพ เพราะการรักษาแบบนี้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลบ่อย ไม่ทำให้ร่างกายทรุดโทรมเหมือนคีโมและคนไข้จำนวนมากยังใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติ เช่นทำงานดูแลครอบครัวหรือแม้แต่เดินทางไปต่างจังหวัดได้ตามปกติสำหรับ ประเทศก็ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของระบบสาธารณสุข และลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึง ยารักษาโรคร้าย นี่เป็น พระ ปรีชาสามารถ ต้องบอกว่าเป็นเพราะพระปรีชาสามารถโดยแท้ ของศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยรัตน์ อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารี นี่เป็นข่าวดีระดับประเทศและระดับโลกนะครับ เพราะประเทศไทยคิดค้นยารักษาโรคมะเร็งแบบพุ่งเป้า ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลครับกินยาที่บ้าน สามารถ ควบคุมมะเร็งและหายขาดได้ครับ ผมนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าแต่ละปีนั้นคนไทย สูญเสียชีวิตเพราะโรคมะเร็งนั้น นับแสนคนครับ นี่เป็นข่าวดีมากๆและ ยาผลิตในประเทศไทยได้เองโรงงานที่มีมาตรฐาน ราคายาก็จะถูก พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนจะเข้าถึงยารักษาโรคร้ายแรงได้ อย่างมีประสิทธิภาพลดความเหลื่อมล้ำครับ ไม่ใช่รอดเฉพาะมหาเศรษฐี ตาสีตาสาคนจน หาเช้ากินค่ำเป็นมะเร็งตายลูกเดียวแต่ นับแต่นี้ต่อไป คุณภาพการรักษา จะเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นตาสีตาสาหาเช้ากินค่ำคนยากคนจนหรือเศรษฐีมีโอกาสรอดเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นผมย้ำเตือนตรงนี้เพราะแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่เข้าข่าย เป็นโรคมะเร็งตามที่ผมได้กล่าวมานี้ให้ติดตามข่าวสารและโทรสอบถาม โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้ว่า ยารักษาตัวนี้ผลิต เพื่อการค้าผลิตเพื่อจำหน่ายหรือยัง เพื่อจะเป็นวิทยาทานเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อ ญาติพี่น้องหรือพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่ในขณะนี้ ขอได้โปรดกรุณาช่วยแชร์คลิปนี้ของผมเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้รับรู้รับทราบและผมย้ำนะครับ ขอให้โทรสอบถามโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ว่า ยารักษาโรคมะเร็งผู้แบบพุ่งเป้า ผลิตเพื่อจำหน่ายหรือยัง ชื่อยาอิมคานิบร้อย ชื่อยาอิมคานิบร้อย โทรถามโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้ครับ นี่เป็นข่าวดีข่าวแรกที่ผม นำมาชวนคิดชวนคุย ประเด็นต่อมา เข้าสู่เรื่องของการเมือง ผมนำประเด็นนี้มาชวนคิดชวนคุยว่า ประเทศไทยเรา เข้าสู่ยุคนี้แล้วหรือยัง ประเทศไทยเราเลวร้ายและตกต่ำสุดๆจริงหรือไม่ ผมชวนตั้งคำถามถึงอนาคตของประเทศชาติ อนาคตของบ้านเมืองของเรา โดยเปิดมุมมองที่ไม่ใช่แค่ เศรษฐกิจที่ซบเซา แต่ยังมีมิติของสังคมการเมืองและธรรมาภิบาลที่ สะสมความอ่อนแอมาอย่างยาวนานยาวนาน ซึ่งเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ประเทศไทย พัฒนา ได้อย่างช้า และจะรั้งท้ายอาเซียนอยู่แล้ว ประเด็นแรกที่จะมาชวนคิดชวนคุย ประเด็นด้านสังคม ปัญหาความเสื่อมทางศีลธรรม ไม่ใช่แค่ในชีวิตประจำวัน แต่รวมถึงสถาบันที่เคยได้รับความนับถือ แม้เรื่องไม่ดีจะมีแค่บางกลุ่มแต่กลับสร้างความรู้สึกหมดหวังในหมู่ประชาชนโดยรวม ยกตัวอย่างเช่นสถาบันคณะสงฆ์ ต้องยอมรับว่าในช่วงนี้ พระผู้ใหญ่หลายรูป มีข่าวพัวพันเกี่ยวกับเงิน หลายล้านบาท มีข่าวพัวพันเกี่ยวกับสีกา หลายรูป นี่เป็นความเสื่อมทางศีลธรรมที่จับต้องได้และชัดเจนที่สุด ผมย้ำประเด็นนี้และก็ต้องทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ผมเห็นในคอมเมนต์ในโลกโซเชียลก็รู้สึกไม่สบายใจ หลายคอมเมนต์บอกว่าศาสนาพุทธเสื่อมแล้วศาสนาไม่เสื่อมครับ ศาสนาพุทธ แนวทางหลักยังยึดถือ พระธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ที่เสื่อม คือ พระไม่กี่รูปครับผมย้ำนะครับว่าศาสนาพุทธไม่ได้เสื่อมหายไปไหน จากประเทศไทยยังเป็นศาสนาหลักประจำชาติ ที่เสื่อมคือพระสงฆ์บางรูปแค่นั้นครับ เพื่อความสบายใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคน ประเด็นต่อมาด้านเศรษฐกิจอัตราเติบโตต่ำสุดในอาเซียน จากที่ธนาคารโลกเคยคาด จี ดี พี ไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะโต สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ปรับเหลือเพียง หนึ่งจุดแปด เท่านั้น รายได้รัฐต่ำกว่าคาดรายจ่ายรัฐพุ่งสูงความกดดันงบประมาณมากขึ้นทุกปี นี่ หนึ่งจุดแปด ล่าสุดที่ธนาคารโลก ลดประมาณการนี้ ยังไม่แน่นะครับ ว่าสิ้นปีนี้จะถึง หนึ่งจุดแปด หรือไม่ นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วง เพราะผมตามที่ผมได้ติดตามข่าวตามสื่อต่างๆต้องบอกว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ค้าขายอย่างยากลำบากครับ ยอดขายหดหายจนจะอยู่ไม่ได้ หลายเจ้าหลายคน ต้องปิดตัวลง คนงานตกงาน การจับจ่ายใช้สอยอยู่ในภาวะเงินฝืด นี่คือผลกระทบอย่างมหาศาลต่อเศรษฐกิจ รอความหวัง การแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งนำโดยพรรคเพื่อไทยที่คุยนักคุยหนาว่า เป็นมือหนึ่งการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ สองปีกว่าจะเข้าปีที่สามแล้วครับ หนักยิ่งกว่ายุคลุงตู่อันนี้ผมไม่ได้จงเกลียดจงคังและจงชังพรรคเพื่อไทยและไม่ได้เชียร์ลุงตู่นะครับ อันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยสัมผัสได้ครับ ผมถึงย้ำหลายคลิปว่า ในยามภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตสังคม วิกฤตการเมืองวิกฤตความขัดแย้งย่านด้านภูมิรัฐศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นชายแดนระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์โลก ประเทศไทยจำเป็นต้องได้นายกรัฐมนตรีที่มีวิสัยทัศน์ และมีความรู้ความสามารถในการบริหารประเทศ ประเทศไทยเราถึงจะรอดครับ เพราะปัจจุบันนี้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยก็ได้สัมผัส การเมืองปัจจุบันนี้ เป็นการเมืองต่างตอบแทนเป็นการเมืองสายเครือญาติ ลุงไม่ได้เป็นก็เอาหลานมาเป็นพ่อไม่ได้เป็นก็เอาลูกมาเป็นโดยไม่สนใจว่าความรู้ความสามารถนั้น จะมาประจำเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆนั้นจะพาประเทศ รอดพ้นวิกฤตที่ผมกล่าวมาได้อย่างไร นี่หนักหนาสาหัสครับ แค่วิกฤตที่ผมกล่าวมาซ้ำเติมอยู่แล้ว วิกฤตการบริหารงานรัฐบาลอีก นี่ขนาดว่า มีข้อขัดแย้งชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาและว้าแดง รัฐมนตรีกลาโหมยังไม่ตั้งครับ ทำเพื่ออะไรครับ จริงอยู่มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกระทรวงกลาโหม แต่ต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงครับ ถึงจะมีอำนาจเต็ม การบริหารจัดการความขัดแย้ง ภูมิรัฐศาสตร์ชายแดนไทยกัมพูชา กับว้าแดง ถึงจะสำเร็จผล นี่กลับกันรัฐบาลแพทองธาร หนึ่งทับสองไม่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทั้งที่จำเป็นครับ นี่ประเทศย่อยยับไหมครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน นี่ประเด็นเศรษฐเศรษฐกิจก็ มาพูดคุย แลกเปลี่ยนกันต่อไปประเด็นการเมืองการขาดความไว้วางใจในผู้นำการขาดธรรมาภิบาลการที่คนมีอำนาจเข้าไปพัวพันกับ ธุรกิจสีเทา สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบและความเสี่ยงที่ประเทศจะตกอยู่ใน วังวนเดิม ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า นักการเมืองปัจจุบัน พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยหลายคนตั้งคำถาม ว่า นักการเมืองแต่ละคนนั้น มีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง มีความสะอาดมีจริยธรรม ประจำตัวหรือไม่ เพราะนักการเมืองหลายคนต้องยอมรับว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนตั้งคำถาม เกี่ยวกับธุรกิจสีเทาหรือไม่ การเมืองเป็นเรื่องธุรกิจแล้ว อย่างนั้นใช่หรือไม่ นี่ต้องตั้งคำถามครับ เพราะฉะนั้นผมย้ำพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอีกครั้งหนึ่ง การที่การเมือง จะ เป็นไปตามวัตถุวัตวัตถุประสงค์ที่แท้จริง ได้รับอำนาจฉันทามติจากการเลือกตั้งแล้ว ต้อง ตั้งเป้าตั้งใจทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์รับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผลประโยชน์ส่วนรวมต้องมาก่อนผลประโยชน์ส่วนตนและครอบครัว แต่การเมืองปัจจุบันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งการเลือกตั้งครั้งต่อไป การเมืองภาคพลเมืองต้องเข้มแข็ง เลือกพรรคการเมืองที่มี นโยบายเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเลือกพรรคการเมืองหน้าใหม่ๆมีอุดมการณ์มีความมุ่งมั่นที่จะเข้ามาบริหารประเทศ เพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ